วันนี้เราก็จะมาทำบาร์ฟแมวกันนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาทำบาร์ฟแมวกันนะครับก่อนอื่นเราก็จะได้อกมา เราก็ต้องลอกหนังทิ้ง นะครับ เอาหนังไปทอดกินกันไหม
จะอร่อยเหมือนที่ร้านเราทำเลย ส่วนขาวๆเราจะเอาทิ้งนะคะ โครง โครงไก่บดหนึ่งกิโลนะคะ
เป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะครับ ของซีเล็ค
ทูน่าน่าจะช่วยเรื่องกลิ่นแล้วก็อรรถรสให้แมวนะเพราะว่าเก็บมันหอมอยู่แล้ว
พอเราเป็นนี้เสร็จเราก็ต้องผ่าออกนี่แหละ อาจจะร้อนหน่อย ก็หาอะไร เพื่อปลดนิดนึง โอเค
วันนี้เขาบอกวิธีใช้มาแล้ว
ให้เข้ากันแล้ว
อ๋อนี่เนื้อไก่โครงไก่ทูน่า
มีทูน่านี่ทูน่า
ข้างในไก่
คนให้เข้ากันอีก พอคนเข้ากันแล้วแล้วเราก็จะเอาเข้าเครื่องบดอีกรอบหนึ่งนะครับเกลือ
มันน่าดีใช่ไหม เกลือเสริมไอโอดีนนะคะอันนี้คือยี่ห้ออะไร ใส่ลงไปในไข่เหรอ
ใช่
ครึ่งช้อนชา อ่ะกี่ปั๊มลืมนับเลย
สิบครับ
สิบปั๊มโอเค
เพราะว่าทำเยอะ
น้ำเปล่า
ประมาณนี้พอ
โอ้โห ต้องทอดแล้วเนี่ยนาทีนี้
ใส่น้ำไปแล้วก็จะทำให้เนื้อไม่จับตัวเป็นก้อนเหนียวมากเพราะว่าถ้าเหนียวมากเราก็จะไปทำเป็นหมูเด้งได้เลย ใส่
Few moments later.
จริงๆเราต้องใส่คลอรีนด้วยนะครับ แต่ว่าในหัวใจจะมีคลอรีนอยู่แล้ว แต่จริงๆถ้าเสริมด้วยได้ก็ดีครับ
หิวบาร์ฟแล้วเหรอครับเนี่ย อยากกินไหมอยากกินไหม เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเติมให้นะ โอเคไหมรอนะ รอนะ รอไหม รอนะ โอเคไหม รอนะ เดี๋ยวไปเติมมาให้ ตอนเนี้ยสองตัวหิวมาก เราทำเสร็จใหม่ๆก็สามารถให้ได้ใช่ไหมคะ
จริงก็ไม่ควร เพราะว่าควรจะแช่ตู้เย็น ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเพื่อให้ พยาธิโปรโตซัวอะไรพวกนี้มันตาย แต่ว่าเราถ่ายพยาธิแมวเป็นประจำอยู่แล้ว
ตัวแรก ตัวที่สองมาแล้ว
แมว
ยืนประจำจุดจ้าหรือว่าตัว
ทำ
อันนี้บดสามรอบเลยนะคะ ละเอียดมาก ละเอียดกว่าทำข้าวให้เมียกินอีกนะคะ
อืมเมียหากินเองได้ แมวหากินเองไม่ได้ นี่ครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
คนถ่ายก็มีหน้าที่ ล้างนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ทุกอย่าง เครื่องโม่นี้ก็ต้องล้างทุกครั้งหลังใช้เสร็จนะครับ
ดิฉันถ่ายอย่างเดียวไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ครับ